กลับมาล่ารถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่ร้านลาฟแล้วคราวนี้รถสีแดงๆนี่มันสีไม่คุ้นเลยนะ Volvo XC40 นะครับ แต่ว่า เอ๊ะทำไมมันสีแดง แล้วก็มีคันนี้อีก คันนี้อีก Primus Barracuda นะครับ สีเหลือง เฮ้ย สีแปลกจังเลย ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นรถสีพิเศษนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นรถ Closure Exclusive มีทั้งหมด 4 คัน 4 สีนะครับ เป็นสีที่ไม่เคยออกมาก่อนกับ Hot Wheels Pack ฟ้านะ อันนี้คือคันที่ 3 นะครับ Custom Auto ซึ่งรอบนี้ผมเจอแค่ 3 คัน ไม่เจอคันที่ 4 นะครับ ถ้าเราอยากรู้คันที่ 4 คืออะไรเนี่ย ต้องมาดู list นี้นะครับ อ๋อ คันที่ 4 ก็คือ Ford GT 40 อีกคันหนึ่ง ไม่เจอนะ แต่ว่าเจอ 3 คันก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ร้านต่อไปนะครับก็คือร้าน Walmart ของเราที่นี่มี Hot Wheels Legends Tour นะครับ เป็นแผงมาตั้งเลยอ่ะ ซึ่ง Hot Wheels Legends Tour เนี่ยจะมีของที่ระลึกออกมามากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะสำหรับ Hot Wheels Legends Tour นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า Hot Wheels Legends Tour คืออะไรเนี่ย ก็คือเป็นการประกวดรถนะครับ แต่ไม่ใช่รถเหล็กนะครับ เป็นรถจริง เอารถจริงแต่งแล้วก็มาประกวดกัน แล้วคนที่ชนะการประกวด Hot Wheels Legends Tour เนี่ย จะได้ทำรถของจริงของเขาเนี่ย เป็นรถโมเดลแพ็คฟ้านะครับ แล้วก็มาขายเหมือนกับรถ Hot Wheels ธรรมดาเลย อย่างปี 2023 เนี่ย อันนี้ยังไม่ออกนะ Mazda MX-5 สวยมากนะครับ แล้วก็ชุดข้างล่างเนี่ยคือชุดที่เคยออกมาแล้วนะครับ ก็มีหลายคันเลยทีเดียว ทั้งหมดก็เป็นผู้ชนะ Hot Wheels Legends Tour นะครับ นี่ฮะ Hot Wheels Legends Tour เขาจะจัดตามเมืองต่อไปนี้ ซึ่งปีนี้ยังไม่จบนะฮะ การแข่งขันยังมีต่อไปอีก แล้วเขาก็มีรถที่ระลึกสำหรับ Hot Wheels Legends Tour ปีนี้นะครับ ก็จะเป็นคันนี้ฮะ Nissan Laurel 2000 ซึ่งออกมาเป็นชุดทีม Transport นะครับ ก็คือมีรถที่ขนรถ Nissan Laurel 2000 คือรถ Aerolift นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีของอื่นๆนะ ยกตัวอย่างเช่นแพ็ค6แบบนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ว่า Hot Wheels Legends อยู่นะ ก็จะเป็นรถที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ Hot Wheels Legends นะครับ เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเห็นที่ขายที่ไทยแล้วนะ มีขายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจแพ็คแบบนี้นะ หรือชุดซาแม็กนะครับ ชุดซาแม็กอันนี้ก็เคยเห็นที่ไทยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าแพ็คหนึ่งเนี่ยจะขายประมาณ 1,000 บาทสำหรับรถ 6 คันเนาะ ก็ลองประเมินดูว่าคุ้มไม่คุ้มนะฮะ แล้วก็มีรถซาแม็กแต่ว่าเป็นชุดรถกระบะด้วย รวมรถกระบะซาแม็กนะครับสำหรับคนชอบสไตล์นี้ก็น่าจัดไป แต่เท่านั้นยังไม่จบนะครับ เรายังมีชุดใหม่ที่เพิ่งเจอนะครับ ก็คือชุดรถมอเตอร์ไซค์ของ Hot Wheels มีทั้งหมด 5 คันนะครับ ก็ต้องลองดูว่าครบไหมสำหรับรอบนี้นะ คันที่ 1 นะครับ Ducati Scrambler นะ อันนี้สวยโดดเด่นนะครับ คันที่ 2 Honda Monkey นะสำหรับรถคันเล็กๆนะครับ แล้วก็มี BMW K1300R นะครับ คันนี้ไม่ออกมานานมาก ไม่เห็นมานานมากตั้งแต่ปี 2020 นะครับ เพิ่งมาออกกับชุดนี้ แล้วก็มี BMW อีกหนึ่งคันนะครับ R90 Racer และคันสุดท้าย โอ้ ครบนะฮะ Bad Backer นะครับ สไตล์คล้ายๆกับรถฮาร์เลย์เลย เนี่ยฮะ 5 คันครบชุด ปิดไปอีกหนึ่งชุดนะครับ เก็บครบแล้วสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีตรงนี้อีกคันหนึ่งนะ Honda Super Cub Custom นะครับ ซึ่งเป็น Treasure Hunt ประจำลัง J 2024 นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเลยในไทยนี่ไม่ได้มาทุกลังนะลังที่ผมสั่งมาก็ไม่มีนะครับ น่าเสียดาย แล้วก็มีคันอื่นๆจากรถลัง J นะครับ เช่นรถเป็ดเรืองแสงอ่ะน่ารักดีนะ แล้วก็รถใหม่ของปีนี้นะครับ Triumph Tiger รถใหม่ปี 2024 อีกคันหนึ่งก็คือเป็น Porsche 904 Carrera นะครับ คันสวยๆ ก็อาจจะเป็น Mitsubishi Pajero Evolution นะ แล้วก็คันน่ารัก 2 คันนะครับ ก็คือ Dodge Charger นะครับ จาก Fast and Furious นะ รถพี่ดอมนะครับ แล้วก็ Mazda RX-3 นะครับ สไตล์รถการ์ตูนหัวโตเหมือนกัน นี่แล้วคันนี้ก็รับมาเช่นเดียวกันนะครับ Lancer Evolution 9 นะ เดี๋ยวอย่างที่บอกไปชุดนี้เดี๋ยวว่าจะแกะแน่นอนนะครับ เห็นขายในไทยกันหรือยังครับ ถ้าเห็นแล้วเนี่ยช่วยบอกให้ฟังหน่อยว่าเขาขายกันคันละเท่าไหร่นะ ทีมในไทยของผมนี่ยังไม่เจอเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้รถ Pullback มีเวลาเหลือนะครับ เราแวะไปดูที่ Target นะครับ รถ Hot Wheels RC นี่ออกคันใหม่มาอีกแล้วเนาะเป็น Lamborghini Revuelto นะครับ น่าจะเป็นรถใหม่จาก Lamborghini นะ เอามาทำรถ RC อย่างนี้ก็โอ้หวั่นใจมากเลยนะครับ ว่าจะติดมือกลับบ้านนะฮะ โอ้ยคันมือจริงๆเลยนะ แล้วก็ของ Majorette มีชุดนี้ครับ Volkswagen The Original นะครับ เขาบอกว่ามีคัน Exclusive เฉพาะชุดนี้ด้วยมั้งนะ คือคันนี้นะครับ ทั้งหมดมี 5 คันนะครับ มีคันที่เคยออกกับแพ็คก่อนหน้านี้ไปแล้ว ก็คือเป็น Volkswagen Beetle กับ Volkswagen Bus นะครับ ส่วนคันที่เป็น Exclusive เนี่ยก็คือเพิ่งออกกับชุดนี้ น่ารับไหมเนี่ย เอามาดูชุดต่อไปก่อน แล้วค่อยไปตัดสินว่ารับชุดนั้นหรือชุดนี้ดีกว่านะฮะ ก็คือ Dream Cars Italy เนาะรวมรถอิตาลีนะครับซึ่งอิตาลีเนี่ยก็มีรถเด่นๆหลายแบรนด์นะครับ เช่น Alfa Romeo Lamborghini Ferrari ที่ไม่มีในชุดนี้นะ <laughs> ไม่มี Ferrari นะครับ Majorette ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาทำ แต่เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ มีอีกแพ็คหนึ่งฮะ อันนี้รวมรถเด็ดๆ เจ๋งๆ ที่เพิ่งออกนะครับ มี Porsche มี Chevrolet มี Nissan GTR มี Bugatti Chiron แล้วก็มี Renault แต่ Renault คงไม่เจ๋งเท่าไหร่นะ อ่ะสามแพ็คนี้ชอบแพ็คไหนที่สุด ควรจะจัดแพ็คไหนดี มาช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่มีขายก็คือ M2 นะครับ M2 ก็มีทั้งแพ็คแบบนี้นะครับ Blister Pack เนาะอู้ก็สวยๆ หลายคันอยู่นะ แล้วก็แพ็คแบบกล่องนะครับ ซึ่งผมชอบแพ็คแบบกล่องมากกว่า เนี่ยว่าจะจัดคันนี้นะครับ เป็น Volkswagen คันเล็กๆ น่ารักนะครับ คล้ายๆกับคูคอมบิเลย นะอุ้ยอันนี้ก็เท่นะ Chevrolet Camaro IROC-Z นะครับ สวยทีเดียว แล้วก็มี Volkswagen Beetle อีกหนึ่งคัน หรือจะจัด 3 ดีไหม <laughs> ชอบ M2 กันไหมครับ ส่วน Hot Wheels น่าจะได้ใจนะครับ ออกรถ1ต่อ43 มาเพียบนะฮะ คันใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ราคาแรงนะ ราคาแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ออกมา 7 8 9 10 4 คันรวดเลยอะ่ะ เมื่อก่อนเขาออกมาทีละ 2 คัน คันที่ผมว่าสวยเนี่ยก็คือ คันนี้นะครับ Ford Mustang เนาะสไตล์ Muscle Car แบบดูดุดุโหดๆมากนะครับ เท่มาก แล้วคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ Mercedes-Benz 300 SEL นะครับ โอ้รายละเอียดดีนะครับสำหรับรถชุดนี้ เนี่ยทั้งหมดมีอยู่ 4 คันนะครับ เดี๋ยวปรับมุมให้มันชัดๆหน่อยเนาะก็คือนี่ฮะ มี Ford Mustang มี Porsche 911 มี Mercedes-Benz 300 SL แล้วก็มี Corvette นะอีก 1 คันนะครับ ก็คือ Corvette Z06 คันนี้นะครับ เป็นรถใหม่ออกปี 2023 เนี่ยก็รับมานะ สวยอยู่เหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับโอ้ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ